ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองป้ายที่ฮักแพง มื้อนี้เตรียมตัวไปไฮ่ไปนานี่เอิ้นว่า ถุงเท้าดำนาเนาะค่ะบ่แม่น บ่แม่นโคนดำนะคะถุงเท้าดำ <laughs> ไปเหยียบน้ำเหยียบหอยบ่มีสะ เทือนเนาะค่ะ นี่คือถุงเท้า ค่ะก่อนลงไฮ่ลงนากะ เบิ่งงบประมาณหลายเติบเด้อพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดาเด้ มีถุงเท้า อ้าวถุงเท้าคือบ่เท่ากันข้างนี้ก็คือสั้น <laughs> ข้างนี้ก็คือ ถุงมือดกกะถุงมือดำนา บ่แม่นคนดำเนาะค่ะ ถุงมือตัดนี่สำหรับ ดกกะดำนาเนาะค่ะ สีลายทำผายเลยมื้อนี้ <laughs> เตรียมตัวไปไฮ่ไปนา ไอ้นี่ เอาไปสิว่านี่หลีไปลัก หมวกลุงพลบ่แม่นนะคะอยู่ในร้านมีแต่ลายจังซี่ ก็บ่ยังเอาไปได้จ้าเขาสิว่า ไปลักหมวกลุงพลมาใส่ <laughs> โอ้ย นี่คือหมวก นี่คือกรุ๊ปคืองอบค่ะพี่น้อง นี่ชุด ชาวนาเต็มยศ ค่ะไปแหละค่ะที่นี่ นี่คือ เนี่ยไปกินเนาะค่ะเสบียง ไปเด้อบัดนี้ไป ให้ไปหน้ากันเด้อ ค่ะพี่น้องป้องไปปทุมมานาดลาก็มาหอดไฮ่หอดนาหอด ตะกาตะมุงพอดีเนาะค่ะ ค่ะตามมาเบิ่งตามมาชมนะคะมา ลูกกาซอยกันเด้อค่ะ กากระดกพอยพอยพี่น้อง ว่าแม่นดกขนนกเอาโลดเนาะค่ะ ค่ะกาปีนี้พอดีดกนะคะบ่แม่น บ่งามเกินไปนะคะงามเกินไป กะถอนยากดกยากเนาะค่ะนี่คือเพิ่นแล้งฝนถิ่มช่วงแหน่ ก็เลยใส่ ปุ๋ยก็ แบบ ประหยัดเนาะค่ะเพราะว่า ปุ๋ยก็แพงเป็นเท่าตัวเนาะค่ะจากปีที่แล้ว เลยใส่บ่หลายปุ๋ยเอ้ย กากะเลยบ่ค่อยงามเนาะค่ะก็พอดี ถอนค่ะ บ่เมื่อยเลย น้ำมะพร้าว <laughs> นี่ก็เป็นไข่ปิ้ง จะมากิน ค่ะ ให้แบ่งให้เจ้าให้เจ้าหน้า เป็นคนเด้อ เอา เด้อ ตามมาติดๆลูกที่สอง ค่ะกำลังถามว่าไปรับจ้างกะ กำลังได้หกสิบบาท <laughs> รับจ้างเจ้าของนะเหมือนจ้างเจ้าของ สิพยายามให้ได้หลายๆเนาะค่ะมื้อนี้ เมื่อเอาเงินเจ้าของอยู่เรือน ค่าถอนกล้า ค่ะพี่น้องปองปายนี่เป็นเอ่อ เสียงเขียด จะหน้าหัวเปมันกระร้องแอบแอบเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่คือ ฝนกำลังเริ่มมาเนาะค่ะหลังจาก ที่แหกไร่แหกนามาแต่มื้อวันพุธเนาะค่ะ ก็ฝนก็ตกมาทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเป็นโอกาสอันดีเนาะค่ะ เป็นมื้อสันวันดีอีหลีเนาะค่ะลิลลี่ก็สิได้ ไปไร่ไปนาเด้อค่ะจากนี้ไปก็สิ ค่ำมาแลงมาจั่งสิได้มา พ้อพี่พ้อน้องเนาะค่ะ ค่ะมาฮอดไร่ฮอดนามื้อนี้ ประมาณบ่ายโมงเนาะค่ะถึง เอ่อหกโมงแลงเนาะค่ะ ก็ได้ กาอยู่ เอ่อสี่สิบมัดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็คือเป็นจุ่มละสิบละสิบเนาะค่ะ นี่คือฝีมือยายลิลลี่มื้อนี้เนาะค่ะ ค่ะถ้าว่าลิลลี่ ไปรับจ้างนี่ก็สิได้อยู่ประมาณ สองร้อยบาทเนาะค่ะในสี่สิบมัดนี้ ค่ะก็ถือว่าเก่งหลายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นมืออาชีพเพิ่นนี่สิได้ ประมาณเป็นร้อยสองร้อยเนาะค่ะมื้อนี้แต่ว่าลิลลี่ก็ บ่ เก่งถึงขนาดนั้นเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปพักไปเซาไปว่า เป็นนายเจ้าของเนาะค่ะมื้อนี้ ค่ะนี่เป็นหน้าที่สิดำในมื้ออื่นเนาะค่ะ ก็สิได้ลุยผู้เดียวอีกคือเก่า ค่ะพี่น้องปองปายขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกความฮักแพงทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับ ช่องลิลลี่คนผู้หายอยู่เสมอเสมอเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ